พี่ก้อขา
ครับ
จะเลิกกี่โมงมาเร็วๆมาเนี่ยมาแล้วเนี่ยมาแป๊บเดียวถึงละ
อ่ามากับพี่จ๋ายด้วย <laughs> มากับพี่จ๋าย
เออแป๊บเดียวถึงจับหมวก
<laughs> ชื่ออะไรนะ
จำชื่อพี่เขาไม่ได้จริงๆ
<laughs>
ถ้าผมจำได้เมียกูฆ่ากูแน่
เออ แหมแสดงว่าชอบรถแข่ง นะ หมายเลขแปดสิบสอง มานพนุตตโยธินครับอู่ลุงหนวดเก้า Progress Max อี ซี ยู อะไรดี Future Park อะไรแต่งครับคันนี้เร็วสุดคือ แปดจุดศูนย์ศูนย์ห้า เพราะฉะนั้นในรันนี้ออกมาเนี่ยเขาเข้ารอบอยู่แล้ว หนึ่งคือลองรถ
ลองรถ
สองคือทำลายสถิติตัวเอง
เขาไม่ burn ด้วยผมว่าเขาลองรถ
อ่า
เพราะเขาไม่ burn อ่ะ
ครับ โอเค
เขาแค่ลองเขาแค่ลองเขาแค่ลอง
เข้ารอบอยู่แล้ว ครับผม ลองระบบลองระบบน้ำมัน